ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะพี่ก็จะมาสุ่มรหัสนะครับเนาะแบบซิลๆนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่จะมาสุ่มรหัสแจก FC แบบซิลๆนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้รหัสไปเล่นนะครับอยากได้รหัสโหดๆนะครับเนาะหรือว่าเคยขอรหัสพี่มานะครับเนาะและหลายคนอยากรู้นะครับว่าพี่เอารหัสโหดๆมาจากไหนนะครับเนาะและหลายคนบอกมานะครับเนาะว่าพี่บอกหน่อยนะครับเนาะว่าพี่เอารหัสมาจากไหนเยอะแยะมากมายเลยนะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่ารหัสที่พี่ได้มานะครับเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกแล้วกันนะครับเนาะแหล่งรหัสที่พี่ได้มานะครับและพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าวันนี้พี่ก็จะมาสุ่มแจกด้วยนะครับเนาะก็คือรหัสที่พี่ได้มานะครับเนาะก็มีทางด้านของเว็บเว็บหนึ่งนะครับเนาะที่แบบว่าพี่แอบไปสุ่มตลอดเลยนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่าการันตีได้แน่นอนนะครับเนาะและที่สำคัญนะครับก็ rate ราคาสุดคุ้มเลยนะครับพี่ขอบอกเลยนะครับว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสนะครับก็จะเป็นทางด้านของเว็บนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของนี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของ SMD นะครับเนาะที่แบบว่าเป็นทางด้านของเว็บเปิดตัวนะครับเนาะที่มีจำหน่าย ID Free Fire สุ่ม ID Free Fire สุดโหดนะครับเนาะและเป็นทางด้านของเว็บนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนอยากสุ่มนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าคนดังก็สุ่มไปเยอะแยะมากมายแล้วนะครับเนาะถ้าคนไหนอยากสุ่มนะครับก็พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปพี่ให้ละกันนะครับเนาะแล้วก็ใต้คอมเมนต์ให้ละกันนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากสุ่มในส่วนของเว็บนี้นะครับเนาะก็จะกดเข้าลิงก์ใต้คลิปพี่มาได้เลยนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเว็บนี้นะครับก็คือมีบริการเยอะแยะมากมายนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของสุ่ม ID ปักธงสุดแรงนะครับเนาะแล้วก็สุ่มหมัดสุ่มโหดนะครับเนาะไม่ใช่สุ่มโหดนะครับทุกคนก็คือสุดโหดนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเราก็จะมีทางด้านของซื้อสินค้านะครับอันนี้ก็เป็นทางด้านของสินค้าลดราคานะครับจากราคาปกตินะครับ 3,210 บาทนะครับเนาะเหลือเพียง 199 บาทนะครับเรียกได้ว่าลด 90% เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณเลยนะครับแล้วก็จากราคา 4,321 บาทนะครับเหลือแค่ 199 เหมือนกันนะครับเนาะก็เป็นรหัสสุดโหดนะครับก็มี ID นะครับเนาะเสื้อแรงแดงหมวก F นะครับเนาะกางเกงปีกนกนะครับแล้วก็ ID มหาเทพตัวนี้นะครับเนาะก็มีกล้ามทองกางเกงปีกนกนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าสุดโหดนะครับเนาะถ้าคนไหนเข้ามาเล่นแล้วนะครับเนาะแล้วก็อยากรู้นะครับเนาะว่ามี choice ไหนบ้างก็จะมีทางด้านของ ID ปรับเวลานะครับเนาะที่พี่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็มีสุ่ม ID เยอะแยะมากมายนะครับเนาะแล้วก็มี Discord ด้วยนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของเพจด้วยนะครับอย่าลืมเข้าไปกดติดตามด้วยนะครับเพราะว่าทางเพจมีกิจกรรมก็จะได้เข้ามาเล่นกันนะครับทุกคนก็จะประมาณเลยนะครับเนาะก็จะเป็นตามนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับเนาะก็จะมีทางด้านของนี่เลยนะครับเนาะก็คือสมาชิกที่แบบว่าทั้งหมดนะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยนะครับว่าวันนี้พี่จะมาสุ่มก็คือสุ่ม ID นะครับเนาะเพราะว่าพี่เติมเครดิตมา200เครดิตแล้วนะครับเนาะก็คือจะมีทางด้านของสุ่ม ID ปักธงสุดแรกนะครับเนาะแล้วก็สุ่มหมัดสุดโหดนะครับเนาะสุ่ม ID สุดฮิตนะครับแล้วก็สุ่ม skin นะครับเนาะปืนสุดเทพนะครับเนาะแต่วันนี้พี่จะมาเริ่มจาก choice แรกเลยนะครับเนาะก็สุ่ม ID ปักธงสุดแรกนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของสุ่มนะครับไม่มีเกลือนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าไม่มีเกลือนะครับครั้งละ159เครดิตนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยนะครับว่าพี่ไม่เคยสุ่มในตรงนี้มาก่อนเลยนะครับมาดูแล้วกันนะครับเนาะว่าจะได้หรือเปล่านะครับเนาะที่จริงก็ได้แน่นอนนะครับเพราะว่าไม่มีเกลือนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนนี่เลยนะครับตอนนี้พี่สุ่มแล้วนะครับเนาะมาดูแล้วกันจะได้หรือเปล่าโอ้โหเรียบร้อยนะครับเนาะได้ในส่วนของหมวก F กับ ID กล้ามทองนะครับเนาะก็นี่นะครับยินดีด้วยได้รับนะครับเนาะในส่วนของ ID หมวก F และกล้ามทองนะครับเนาะพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่ามีปักธงด้วยนะครับเนาะก็เป็น ID ปักธงก็คือ ID ปักธงนะมีอยู่แล้วนะครับเนาะส่วนของแถมจะมีอะไรบ้างนะครับก็ต้องลุ้นอีกทีนึงนะครับเนาะส่วนพี่ได้หมวก F นะครับเนาะกับนี่เลยกางเกงปีกนกนะครับส่วนรหัสจะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับเพื่อดูรหัสนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่นะครับก็ได้รหัสมาแล้วนะครับเราก็สามารถเชื่อมเฟซนะครับเนาะและเราก็สามารถเข้าไปเล่นได้ปกติเลยนะครับเนาะเดี๋ยวพี่จะรีวิวรหัสให้ดูด้วยนะครับก็เป็นรหัสที่พี่จะแจกด้วยนะครับเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของรหัสนะครับเนาะก็คือคลิปนี้พี่จะแจกนะครับก็คือ1เลยนะครับเนาะเข้ามาเล่นในเว็บนี้ก่อนนะครับเนาะแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะเดี๋ยวพี่จะแจกรหัสตัวนี้ให้ละกันนะครับที่พี่สุ่มได้วันนี้นะครับทุกคนมาดูละกันนะครับเนาะว่าจะได้รหัสแบบไหนนะครับเนาะจะได้จริงหรือเปล่านะครับเนาะหรือว่าจะหลอกเราหรือเปล่านะครับเพราะว่าเขากำลังตีนะครับเนาะว่า 100% ไม่มีหลอกแน่นอนนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับเนาะเชื่อใจได้แน่นอนนะครับทุกคน นี่เลยนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านของรหัสนะครับที่แบบว่าพี่เข้ามานะครับเนาะก็ถือว่าคุ้มจัดๆนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าเสียไปนะครับเนาะนิดเดียวแต่เราได้มาโคตรคุ้มเลยนะครับก็จะมีทางด้านของหมวก F ก้ามทองนะครับเนาะแล้วก็ดวงตาเนตรเยอะแยะมากมายนะครับมีชุดเยอะแยะมากมายเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะชุดก็มีกางเกงปีกนกด้วยนะครับแล้วก็ของเยอะแยะมากมายนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าสุดจริงนะครับถ้าคนไหนอยากได้เหมือนพี่นะครับเนาะก็ลิงก์จะอยู่ใต้คลิปพี่นะครับและมี ID ปักธงนะครับเนาะหรือว่าท่าทางปักธงนะครับเนาะก็จะประมาณเลยนะครับส่วนลิงก์นะครับเนาะจะอยู่ใต้คลิปพี่นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับว่าถ้าอยากได้นะครับเนาะก็จะอยู่ใต้คลิปพี่เลยนะครับเนาะเข้ามาเล่นกันได้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยนะครับเนาะว่า จิ้มเข้ามาได้เลยนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเนาะก็ถือว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็คือจะมาแจกละกันนะครับในส่วนของรหัสตัวนี้นะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าแจก 1000% เลยนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดูเยอะนะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เขาบอกเลยนะครับเนาะว่าโคตรตึงนะครับเนาะก็เว็บนี้นะครับเนาะให้จริง ๆ ด้วยนะครับก็ถือว่าพี่จะมาแจกละกันนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย